ง่ายเอาง่ายๆเหี้ยไปโรลลิ่งลาวไอ้เหี้ยอ้อนแบบไปเซิร์ฟ
เอาง่ายเอาง่ายมีคนมิดใส่กูเอาง่ายแค่นั้นแหละ
เอาง่ายเอาง่ายเอาง่าย
เอาง่ายเอาง่าย
เอาง่ายเอาง่ายเอาตัวโชว์เอาตัวโชว์เอาง่ายเอาง่าย
เอาตัวโชว์เอาง่าย
ผมลงรถไปเมื่อกี้ผมไม่ได้ยินพี่ผมลงรถพี่อะไรนะ
เอาง่าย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 
อะไรผมผิดอะไรอ่ะพี่ก็ไอ้เหี้ยมา
Happy birthday to แจ็คกี้น้อยกว่า3
บอกมาเคลียร์ที่บ้านเลยบอกมาเคลียร์ที่บ้านเลยเฮียจุกกับในวอลบอกจุกมาเคลียร์ที่บ้านเลยพี่เปายืนรออยู่มาเคลียร์เรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวมาเฮียเดี๋ยวมันจะติดใจกันไอ้เฮียนี่
ไอ้เหี้ยไม่ใช่หรอกมันเกินไป
นี่ไง
เอาของตัวโชว์ไปอยู่ไหนสัตว์ชาติหมาได้อยู่ไหน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เอาตัวโชว์ไปให้ไงเผยความลับไง
เอาง่ายๆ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 
เอาง่ายๆโดนกันทั้งหมดอ่ะ
เอาง่ายๆคือไอ้จุกดูโรลลิ่งลาวเอาง่ายๆอ่ะเอาง่ายๆไอ้จุกดูโรลลิ่งลาวอ่ะ
เชียร์หนึ่ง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 
ไหนไหนเฮียชาติหมามาดิเฮียชาติหมาไอ้สัตว์เป็นเฮีย
เอาง่ายๆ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 พี่เปาดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดธงชัยอ่ะเฮียจุกยืนเซิร์งหมอลำมาเอาง่าย
เฮียเอาง่ายคือมึงเหลือไอ้สัตว์ไอ้เฮียมึงทำอย่างเงี้ยกูได้ยังไงไอ้สัตว์
เอาดิ
ทำไมก็ของพี่เอาผมพี่ฟังผมนะพี่ฟัง
ทำไม
พี่ฟังในใจผมนะพี่
ขอใจเฮียอะไร
ไอ้มาดีเนี่ยมัน
มึงจะอ้างเฮียอะไรมึงอ้างอะไรเฮียไม่เคยอ้างไม่ขึ้นเลยไอ้สัตว์ยังไม่เข็ดใช่ไหมไอ้เฮีย
ขอไปดูแข่งก่อนขอไปดูแข่งก่อนขอไปดูแข่งก่อนแป๊บนึง
ก็ฟังก่อนอ่ะ
ทำไม
เอาแล้วคุณตีฮะมาแล้วคุณตีเอาไม่ใช่นี่คุณเจนนี่หว่ามาแล้วครับผมมาแล้ว
ครับผมมาฮะโหแม่
เอามาแล้วคุณตีมาแล้วคุณตีมาแล้วตรงนี้จังหวะเดียว NTR พยายามที่จะตีเดียวดู
<laughs>
อ้าวไม่ใช่เหรอ
แจ็คกี้9ฮาร์ดครับ
โทษทีครับโทษทีโรจัดโรจัดโทษทีครับโรจัดโรจัด
มึงแทบ
โรจัด
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม
ครับผมแล้วตรงนี้ครับทางฝั่ง NTR ครับขึ้นนำมาครับเป็น5-0นะ
ดีๆนะ
และใช่ครับ NTR ขึ้นนำมาแล้วขึ้นนำทางเดียกอสไปคุณตีตอนนี้แล้วตอนนี้ NTR เหมือนจะบุกเข้าด้วยตรงนี้แล้วเหมือนเป็นทางฝั่งของเดียกอสที่เป็นผู้เล่นน้อยมากเลยตรงนี้คุณตี เอาแล้วฮะแล้วตรงนี้มาแล้ว
ชีวิตมันจัดแจ็คกี้9แจ็คกี้
เอาแล้ว NTR มาแรงแล้วตรงนี้โอ้โหมาโกตีไปแล้วตรงนี้
เอาไม่คืนนะแต่เป็นบลิงอะเก็บเรดดี้ไปจังหวะนี้มาถึงไม่พูดปั๊มจำเป็นก็ขอพากันเลยแล้วกัน
ใช่ครับ
และแบบนี้มาโก้เก็บตะวันโค้งลงไปเช่นเดียวกันและ NTR จะได้ไหมจะได้ไหมจะ
ได้และได้ด้วยครับคุณตีโอ้โหแล้วตรงนี้วาเลนครับได้ airdrop มาคุณตีแต่ว่าถ้าได้ airdrop แล้วไม่เก็บธงเนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะคุณตีผมบอกก่อนนะ
ถูกต้องฮะ
คือถ้าได้ airdrop คือ
NTR เขากันได้หรือเปล่า
อย่างน้อยหนึ่งธงนะ
กันได้เปล่า
และยังไง
ยังไม่ขัด
เอาแล้วได้ด้วยฮะ
เอาละฮะตรงนี้ต้องเชียร์ NTR แล้ว
ใช่ครับ
NTR แล้ว
เอาแล้ว
ตรงนี้เพื่อที่เขาจะชนะเดียกอนได้เขามีแต้มนำเลยนะ
ใช่ครับแล้วตรงนี้เหมือนว่า
แต่ตอนนี้ก็ต้องตีนะฮะ
ถ้า NTR ชนะเนี่ยเป็นทางฝั่งของ NTR ที่ขึ้นมาอันดับที่ดีกว่าเดียกอสถูกไหมคุณตี
ใช่ฮะอาจจะอยู่อันดับ4เลยด้วยซ้ำฮะ
ใช่ครับแล้วตรงนี้เดียกอสอาจจะมีสิทธิ์ตกรอบนะ
โอ้ เอาแล้วตรงนี้อะตู้อะตู้เล่นไม้เหรอเอ้ยไม่ใช่ฮะชีต OMG อะชีตมันไม่ติและเฉากวยเก็บตะฝั่งมาโก้ลงไปแล้วตรงนี้ถ้ามาโก้ติไม่ถึง40คิวแล้วก็มันจะไม่ติดอันดับเอานามาโก้
ชีทฮะ โอ้โห โอ้โห ครับ เอ้ ย โอ้โห เอาแล้วฮะและตรงนี้เป็นทางฝั่งของมาโก้ที่เริ่มกดดันเรื่อง
เอาแล้วเฉากวยเก็บแฝงไปอีกหนึ่งฮะ
MVP ของมดคิวด้วยคุณตี
ใช่ครับผมต้องทำผลงานนะ
และเรื่องทีมที่ต้องทำผลงานเช่นเดียวกันนะ
ใช่ฮะแล้วถ้ามันทีมไม่สามัคคีกันแล้วเราจะ40คิวได้อย่างไร
ใช่ครับ
จะ40คิวได้อย่างไรและ NTR เก็บให้ไว
ใช่ฮะแล้วมาแล้
เก็บให้ไวธง
ว
A ธงที่3
ใช่ฮะ
15แต้มนี้
เอาแล
อย่างไงดี้
ว
โอ้โหชีต A OMG บอกมากู้เดี๋ยวพี่ขอเอง40คิวอะ
ใช่ฮะ
แต่พี่ขอเองไม่ต้องแข่งหรอกและเรียบร้อยเลยฮะ
โอ้โหแล้วเป็น15-0นะตรงนี้ฮะ
15-0เลยคุณแจ็คกี้
ขึ้นมาฮะก่อน5นาทีลุงเตี๋ยวเก็บหายเลยฮะ
เอาดีๆแก้ฝ่ายป้าไม้อะ
แม่ เอาไม่น่านะครับ
ไม่น่านะโอเคแล้วอาตู้เก็บวาเลนไปอีกหนึ่งแล้ววิงกี้เก็บตำฝั่งนิกกี้สไปเก็บออสเอ็กไปอีกครับผมตรงนี้ยังไงดีตรงนี้วิ่งก็วี่
ใช่ครับ ครับ โอ้โหแล้วยิงไม่ล้มอีกหรือเปล่าตรงนี้ฮะ
วิ่งเชียวี่ วิ่งกับวีวี่
แล้วยิงไม่ล้มอีกหรือเปล่าฮะหรือว่าอ๋อเขายิงคนเก็บธงนะผมนึกว่าเขายิงฝั่งใกล้
วิ่งกับวีวี่ ใช่ครับผมและจินยูอะจินยูเหมือนว่าจะตามมาติดๆนะแต่ถ้าเก็บตรงนี้ทำเอหาย
ๆและมีคนเห็นมาแล
ทำเอหาย้
วและโอ้โหเรียบร้อยฮะแล้วหายไปแล้วตรงนี้
ธงเอหายโอเคจบ
จบเลยฮะตรงนี้เอ็นทีอาการแค่ธงเดียวเท่านั้นแล้วคุณตี
เลยฮะ ใช่ครับผมสบายเลยละผมบอกเลยต้องเก็บ
แล้วเป็นโอ้โห
B เท่าไหร่วะ B อีก B 4ธงอ่ะ
ใช่ฮะแล้ว
ต้องเก็บ4 ธงอ่ะ
คือ ภายในเวลา4นาทีถามว่าทันไหมทันนะแต่เป็นไปได้ยากนะครับ4 ธงรวดเดียวเนี่ย
ยากนะครับ ยากมาก
เป็นไปได้ยากจริงๆฮะ
แล้วถ้าโดน NTR เขารอแล้วฮะดูฮะถ้า NTR เก็บได้คือแพ้ละ
ใช่ครับ ใช่ฮะ
ไม่ทันไม่ทัน
และตรงนี้เป็นทางฝั่งของ NTR ที่ทำได้ดีกว่าและสไปเก็บอยู่ครับคุณตี
และเฉากวยอุ้ย มันดูผิดคาดเลยนะเฮ้ย NTR เล่นผิดคาดเลยนะ
ฟอร์มดีนะ
เฮ้ยแต่มัน เฮ้ยฟอร์มมันทำไมมันดีวันดีคืนวะ NTR แล้วดูดิ อันนี้เหมือนเขา
โอ้โหแล้วไม่ได้ครับคุณตี
เอาแล้วไม่ได้ด้วยอะเฮ้ย เหมือนเขาไปได้ของดีของอะไรมาทำไมไม่รู้ผมรู้สึกว่า
โอ้โห
NTR เล่นผิดแปลกแบบ
เอา
ดู ดิ เฮ้ยมาโก้นะนั่นมาโก้นะ
เฮ้ยนั่นมาโก้นะ
อนิเมะได้เลยเหรอ
ตี
เฮ้ย เอาดีๆ
เฮ้ย
มันมีท่าแบบนี้ด้วยเหรอแบบปั๊มยาอยู่ลุกมาโดยอนิเมะมีด้วยเหรอ
และเรียบร้อยคุณตีจบเกมแล้วฮะเพราะว่า NTR เก็บแต้มได้เพิ่มครับตรงนี้
เรียบร้อยเลยฮะโอ้โหแล้วเป็นทั้งฝั่ง NTR ขวาแต้มแรกมาครองในเหล่าแรกครับคุณแจ็คกี้
ใช่ครับ และตรงนี้ผมบอกเลยนะว่
เฮ้ย
tm.twit.tv เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแจ็คกี้
า เดียกอสมีปัญหาแล้วฮะตรงนี้ สำหรับเรื่องของทีมตอนนี้และฟอร์มที่ตกลงไปอย่างต่อเนื่องครับคุณตี
ใช่ครับผมตกต่อเนื่องเลยนะสำหรับเดียกอสเนี่ย
ใช่ครับสำหรับเดียกอนที่ฟอร์มตกต่อเนื่องนะต้องพูดอย่างนี้เลย
โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นกับทีมนี้อะทีมนี้เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอะ
นะครับ เพราะว่าต้นซีซั่นที่เขาเอามาแรงเลยนะ
ใช่ฮะสงสัยแต่ตอนนี้กลายเป็นดาวรุ่งพุ่งลงใต้ไปแล้วครับผม
ใช่ครับ
แม่
tme.twit.tv
แล้วเวลามันไม่พอแล้วจริงๆฮะโอ้โห
usernotice เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแจ็คกี้
ใช่ฮะเดียกอสเองก็ต้องเล่นลำอยู่บ้านแล้วล่ะครับจังหวะนี้ส่วนส่งให้
ใช่ครับ
NTR คุมแค่ธงเดียวแค่ธงบี
ใช่ฮะ
ชิวๆเลยอะจังหวะนี้
ใช่ครับ
โอ้โห นี่ผมเพิ่งเปิดมาผมเจอ NTR นำแล้วผมก็รู้แล้วว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วแหละฟอร์มแบบนี้อะโอ้โหคุณแจ็คกี้
คือผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเดียกอสนะ แต่ขอให้กลับมาเร็วๆนะครับในเกมเร็วๆนะฮะ
แต่ผมรู้แล้วเกิดอะไรขึ้นกับ NTR แน่ๆครับผมบอกเลยเขามีความมุ่งมั่นเยอะมากอะก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าเขาจะไม่แข่งแล้วนะคุณแจ็คกี้เขาปล่อยแพ้บายไม่เอาแล้วปัดทุกอย่าง
ใช่ฮะ ใช่ครับเหมือนว่าเป็นแรงผลักดันคือแรงแค้นหรือเปล่า
เขางอมเลยนะ แต่นี่มาเขาเอาแบบโอ้โห ขนลุกขนลุกเลยเล่นแบบนี้ขนลุกเลย
ใช่ฮะ
โอ้โห แล้ววิงกิวี่ฮะ โอ้โหเอาสิเอาสิ โอ้โหแล้ววิงเอ้ยเอ้าวิ่ง
แล้วคือแบบเดียกอสส่งมาเป็นขั้นบันไดอย่างนี้มันจะไหวอะไรอะคุณตี
อย่างเนี้ยผมบอกอะและเบบี้มาโก้ตี 2นะกาลาชิโร่เบบี้มาโก้จับภาพหน่อยได้ไหม
คือ
เผลอๆนี่20 คิวแล้วนะ ตี 2อย่างนี้เบบี้มาโก้จับให้หน่อย โอเค เบบี้มาโก้อยู่ไหนวะโอ้โหขอดูหน่อยเหอะวะโอ้โห ขอดูหน่อยเหอะวะ ไอ แล้วจังหวะนี้ยังไงดีที่หน้าธงแต่มันเวลาไม่พอแล้ว NTR เขาเอาไปแล้วทางฝั่งเดียกอนก็ต้อง ร้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวนะฮะจังหวะนี้โอ้โห
โอ้โหแล้วเรียบร้อยฮะไม่ทันแล้วมันหมดเวลาจริงๆครับต่อให้เก็บต้องเก็บอีก3ธงครับ
หมดเวลาฮะ 4 ต้องเก็บ4หมายถึงว่าก่อนที่เราคุยกัน4ธงเลยฮะ
4ธง
ที่ผมบอกขั้นต่ำ
ผิดคาดนะผมผิดคาดกับเดียกอนนะอันนี้
มันเพราะว่าด่านด้วยหรือเปล่าฮะอาจจะเป็นที่ด่านด้วยนะ
แต่เดียกอนเล่นบ่อยนะด่านนี้ ค่อนข้างบ่อยเลยนะ
ต้องดูอะต้องดูนะ แต่ที่ผมบอกองค์ประกอบหลายอย่างอะความเป็นทีมด้วยนะคุณแจ็ค
โอ้โห ใช่ครับ
ความสามัคคีกันนะ
แล้วเขาไม่ยอมเขาได้ธงสุดท้ายด้วยต้องตีคุณดูดิ
ดูดิและเขามาแอบด้วยดิมาแอบเก็บเลยเพราะรู้ว่า ทางฝั่งเดียกอนก็พยายามจะเก็บธงให้ได้มากที่สุดเพื่อแต้มต่างของธงเนี่ยมันไม่มากจนเกินไปแต่
ใช่ฮะ
NTR ก็หารู้ไหมว่าหมาเหมือนกันหมาเหมือนกันและคนกันอยู่คนเดียวอะหมากันอยู่6คนสู้ไงไหวก่อน
ใช่ครับ
สู้ไงไหวก่อน และชีต OMG อะจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยอะ โอ้โหและ48วิต่อจากนี้ส่งผลให้ NTR ขวาชัย ในเกมแรกไปนะผม
ใช่ฮะแล้วผมบอกเลยครับว่าวันนี้มีคู่เดือด
ยอดจริงฮะ
บิ๊กแมตช์เลยฮะคุณตี
ใช่เหรอฮะ
ระหว่างเซริวปะทะ ATR ฮะ
อุ้ย เอาดีคู่3เลยป่ะ
คู่สุดท้ายเลยครับวันนี้
อุ้ย เอาดิฮะตรงนี้ฮะ
และผมบอกเลยว่าวันนี้ไม่ใครก็ใครอะสำหรับ NTR และเซริว ผมบอกเลยนะว่าใครแพ้ มีปี๊บอะเอาง่ายๆใช่มีคุ้มปี๊บอะ
มีปี๊บ นกหวีดอ๋อไม่ใช่นะมันปี๊บ
มีซื้อปี๊บอะ
โอเค
อายอะใครแพ้คืออายอะ
อาย
อายแน่นอนอะคือ
อายเลยเหรอก็คือแบบโดนประชาชนประชาชื่นรุมประณามเลยเหรอ
ใช่ ใช่ฮะเพราะว่าเขามีปัญหากันมีปากเสียงกันสองทีมนี้
เอาแล้วนั้นอย่าแพ้นะทั้ง NTR กับเซริวอะเสมอเพื่อจบ
ใช่ครับ
เอาง่ายๆถูกต้องไหม
ใช่ฮะใช่ครับเสมอเพื่อที่จะไม่โดนด่าทั้งคู่
และ MVP เป็นใครครับคุณแจ็คกี้
LP เป็นเฉาก๊วยฮะ14ตาย3ครับนี่จะเป็นมาเชนะอันนี้ แล้วบิงครับ8ตาย5แล้วเป็นคนสุดท้ายวิงฮะ7ตาย1ครับ แล้ววันนี้ผมบอกเลยครับว่า NTR ฟอร์มดีด้วยนะ
ถูกต้องฮะ
แหม เกิดอะไรขึ้นกับเดียกอสฮะตอนนี้เหมือนเหลืออีกแค่ไม่กี่ week แล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าจะตัดสินคะแนนแล้วไปรอบเพลย์ออฟแล้ว
เดี๋ยวผมขอ โอ้โหโอ้โห ดูแชทนะฮะคุณไปอ่านแชทให้ผมหน่อยคุณแจ็คกี้ผมดูแต้มแป๊บหนึ่งฮะ
ครับ
แม่โอ้โหเลยอะผมเปิดไปแม่
โอ้โห
มาโก้ไปไหนบอกอะ แม่สงสัยก็ไม่อยู่นะฮะและตอนนี้เดียกอสอยู่ที่7มี21แต้มอยู่ที่1 2 3 4 5อยู่อันดับ5ถ้าวันนี้แพ้จะตกไปอีกฮะส่งผลให้ NTR มี23แต้ม
ใช่ครับ
นำ ตามมาเป็นที่4